ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับวันนี้จะออกทัศนะมวยรักมวยชอบนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้คัดทีเด็ดสองตัวเน้นๆมาฝากสมาชิกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มมวยพักยกนะครับก็แอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ เล่นง่ายจ่ายจริงออกตัวได้เล่นขั้นต่ำเพียงสิบ บาทนะครับอยู่ที่ไหนก็เล่นได้นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับในกลุ่มมีเลทมีข้อมูลนะครับมีข้อมูลของขาใหญ่แทงเลทใครเล่นใครนะครับเราส่งบอกทุกคู่ทุกยกนะครับพร้อมส่งราคาฟรีในกลุ่มนะครับอย่าลืมนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆใดๆทั้งสิ้นนะครับแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ หากท่านใดสนใจสมัครมวยหู วี พี โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ สาม เก้า นะครับสำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้เปิดหัวไปคู่ที่สองนะครับจัดไปที่เจ้าพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับเป็นมวยที่ประเภทว่าเตะขาต่อยหมัดนะครับเป็นมวยบู๊สู้ดีหัวจิตหัวใจดีเป็นมวยที่กล้าแลกกล้าสวนนะครับเป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธ แล้วก็อีกหนึ่งตัวจัดไปคู่ที่สามเลยนะครับจัดไปทาง เจ้าชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับ ไอ คิว มวยสมองมวยดีนะครับน่าเล่นมากๆ